สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะจะมาแนะนำดีกว่าเนาะเรียกว่าแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะที่ กลัวนะคะว่าจะเกิดปัญหาในการคลิกลิงก์ของมิจฉาชีพต่างๆนะคะ SMS ของมิจฉาชีพที่ส่งเข้ามานะคะ SMS ที่ไม่ใช่เพื่อนเรานะคะส่งเข้ามาใน LINE เนาะ อาจจะไม่ประสบกับตัวเองนะคะ แต่ว่าอาจจะเกิดกับคนที่บ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายที่ไม่รู้นะคะว่าเวลาที่เขาส่งลิงก์มาเนี่ย ท่านก็จะกดเข้าไปรับนะคะ ในกรณีนี้เรามีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ ก็คือเข้าไปตั้งค่าการแจ้งเตือนในการที่ ไม่รับข้อความจากคนแปลกหน้าหรือว่าไม่รับข้อความจากเพื่อนของเรานะคะ เปิดตั้งค่าไว้ให้ท่านเลยนะคะ ในกรณีที่ ท่านมีไลน์ใช้เป็นไลน์ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เปิดแอปพลิเคชัน LINE ขึ้นมาค่ะ การตั้งค่านี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะให้ไปที่หน้าหลักเนาะ กดที่หน้าหลักหรือว่าปุ่มบ้านข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปที่ รูปการตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะจะ มีข้อมูลให้เราเลือกต่างๆมากมายเลย ให้เราเลือกที่ความเป็นส่วนตัวหรือว่ารูปกุญแจที่ล็อกอยู่นะคะ คลิกเข้ามา จากนั้นนะคะเขาก็จะมีล็อกรหัสผ่านอนุญาตให้เพิ่มเพื่อนจาก ID ได้ ปฏิเสธการรับข้อความค่ะทุกคนให้เราเลือกตรงนี้นะคะ เปิดใช้งานเพื่อปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ใช่เพื่อนนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เหมือนที่คุณครูน้ำฝนได้กล่าวไว้ข้างต้นเลยก็คือว่ากลัวมิจฉาชีพนะคะ ส่งลิงก์เข้ามาหรือว่าส่งข้อความเข้ามาโดยที่ เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ที่จะไปแอดเพื่อนเขาแต่ว่าเขาสุ่มแอดมาแล้ว ก็เผลอไปกดนะคะ อาจจะทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยหายไปได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะลวงข้อมูลของเราได้นะคะทำการเปิดข้อความตรงนี้เลยนะคะ เปิดการปฏิเสธการรับข้อความ จากนั้นเราก็จะไม่ได้รับข้อความจากคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราในไลน์นะคะ ก็เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ แล้วก็เพื่อป้องกันสิ่งต่างๆที่จะตามมาด้วยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ แนะนำคลิปนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ